ซูชิดังเนาะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับดอกเข็มครับ วันนี้เราจะมาดูการกินมาม่าเผ็ดเกาหลี นี่ครับ กำลังส่งเลยครับผม รสชาติจะเป็นยังไงครับ แต่ผมคงคิดว่าผมกินบ่ได้แล้ว กลิ่นหอมมาก อื้อหือ อื้อหือ ทำไมไม่ใส่ไข่ หืม
ใส่ไข่หยัง บ่ได้ต้มเนาะ
ต้มแป๊บเดียวเด้ โอ้โห ว้าว สวัสดีพี่น้องป้องปายหน่อยเร็ว สวัสดีพี่น้องป้องปายหน่อยเร็ว เอา บอกยาก เอา สวัสดีพี่น้องป้องปายหน่อยเร็ว เรียบร้อย กวน กวนมาก ทำเป็น สรุปไม่สวัสดีใครเลย กินอย่างเดียว เอา กินก็กิน น้ำตาแตกแล้ว น้ำตาไหลแล้ว เอามันมีสีดำอยู่แม่นติแม่เนาะ
ก็มีสีดำ
บ่เส้นไหม
โอ้
เส้นสีดำเผ็ดบักคักเด้ อันนี้บ่ถือว่าเผ็ดแม่นบ่ แต่ก็เผ็ดแม่นบ่
สีแดงเผ็ดกว่า
สีแดงเผ็ดกว่า
อันนี้บ่เผ็ด เอาชิมเบิ่ง
ไม่เอา <laughs> ยังบ่ทันกินอิหยังเลย กินลงไปเนี่ย โอ้โห แสบท้องแน่เลย วับ กินบ่เอิ้นไผเลย อาการเริ่มออกแล้ว อาการเริ่มออกแล้ว <laughs> งับ มันก็คือมาม่าทั่วไปนะ แปลกที่เครื่องปรุงอะนะ
บ่แปลกหรอก มันเผ็ดซื่อๆ มันแปลกที่มันเผ็ดซื่อ
แปลกตรงที่มันเผ็ด
เออ
อื้อหือ กินแฮงเลยว่ะ
เอาให้ลองชิม
<laughs> ไหวแล้ว ไหวแล้ว กินเบิดบ่ คิดว่ากินเบิดบ่
เบิด
ฟาบ อ่ะปิดคลิปนะสวัสดีค่ะปิดคลิปนี้กันนะอ่ะ เอาหนึ่ง สอง
เผ็ด
สาม ยกมือซื้อก็จบละ
ไปก่อนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ